วันนี้ได้นึ่งปลาส้มนะคะ แล้วก็ตำแจ่วค่ะ อันนี้จะเป็นปลาส้มของบ่าวแดงกับน้องหมวยนะคะพากินพาแซ่บนะคะน้องวันนี้เอามานึ่งนะคะ กินกับผักลวกนะคะ ข้าวเหนียวจ้ะ มาจ้ามากินปลาส้มนะคะ นึ่งปลาส้ม อืมตำแจ่วแซ่บๆนะคะเนาะ นี่ โอ้นี่ค่ะนี่ อืมแจ่ว อือ ผัก อืม อืม หวาน ปลาส้มตัวใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้เอามานึ่งค่ะ อืม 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 มะเขือยาว อืม นึ่งปลาตำแจ่วอ่ะ อืมแซ่บ จ้ำแจ่ว อืม อืม อืมปลาส้ม เอามานึ่งก็แซ่บค่ะอืมตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ ของบ่าวแดงน้องหมวย อืม แซ่บมาก กินกับเจลนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อืม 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 เมนูข้าวหมดติบ อืม อืม วันนี้นึ่งมาสองตัวค่ะ ตัวใหญ่ๆเลย นี่ แซ่บๆอืม อืม นึ่งปลาส้ม ต้องกินกับผักลวกค่ะ เข้ากันดี แซ่บ อืม ปลาส้มเขาก็ส้มพอดีแซ่บเลยค่ะ อืม ตัวใหญ่ๆเลย อืม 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 เอามานึ่งก็แซ่บค่ะปลาส้ม ทำได้หลายอย่างนะคะ เอามาทอด เอาไป ใส่ใบตองปิ้ง เอามานึ่ง อืม แซ่บ อืม อืม มะเขือ อืม จะเดินอาหารอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ข้าวหมดติ๊บ อืม อืม ต้นหอม ดอกหอม นี่ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะปลาส้ม อืม แน่นเลย แซ่บ ตรงท้องมันนี่สุดยอดอ่ะ อืม อืม มะเขือ อืม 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 นึ่งปลาก็แซ่บแจ่วก็แซ่บ อืม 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 ตัวเดียวอิ่มเลยค่ะสำหรับนึ่งปลาส้มนะคะ กินกับผักลวกนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ แซ่บ อืม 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 ตำแจ่ว อืม แซ่บ อืม อืม สำหรับเมนู นึ่งปลาส้มนะคะ ตำแจ่ววันนี้นะคะ แล้วก็ลวกผักนะคะ อืม สุดยอดมากค่ะ อิ่มเลยค่ะ ตัวเดียวก็อิ่มเลยค่ะ ตัวใหญ่มากสำหรับ ปลาส้มของบ่าวแดงแล้วก็น้องหมวยพากินพาแซ่บนะคะ วันนี้แซ่บสมชื่อค่ะ